สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง BB-Story นะคะ ขอนำเสนอเกี่ยวกับแคมเปญใหม่ที่รัฐบาลกำลังประกาศข่าวเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2563 นะคะ คือ www.konlakhrueng.com นะคะ ใครจะสามารถสมัครได้มั่งนะคะ เงื่อนไขเป็นยังไงนะคะ แจกเงิน 3,000 บาท ใครจะได้รับบ้างนะคะ มีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ สามารถใช้กับอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้นะคะบีจะนำสาระนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดโครงการ www.konlakhrueng.com นะคะ มาให้ทุกคนนะคะใจเกี่ยวกับรายละเอียดขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่สมัครนะคะ แล้วก็การโหลดแอป ทำยังไงให้ได้เงินมาและสามารถใครสามารถมีสิทธิ์ได้รับโครงการ www.konlakhrueng.com ได้บ้างนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ
งวดที่ 4 นะคะ ทางรัฐบาลได้ออกมาประกาศข่าวนะคะ ได้จัดโครงการคนละครึ่ง แจกเงิน 3,000 บาท ให้กับประชาชนนะคะ ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 15 ล้านคนเท่านั้นนะคะ คาดว่าจะใช้งบประมาณ 4.5 หมื่นล้านบาทนะคะ ต่อ 15 ล้านคน บุคคลที่สามารถสมัครโครงการนี้ได้จะต้องเป็นคนไทยนะคะ สัญชาติไทยนะคะ อายุ 18 ปีขึ้นไปจ้า ขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์ทางรัฐจะเปิดตัวเว็บไซต์ชื่อ www.konlakhrueng.com ขึ้นมา ซึ่งผู้จะเข้าร่วมจะต้องลงทะเบียนข้อมูลในเว็บไซต์เหมือนกับชิมช็อปใช้รอบก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมีสิทธิ์จะต้องลงทะเบียนกันก่อนนะจ๊ะ จะบอกให้ ถ้าได้รับสิทธิ์ได้รับเงิน 3,000 บาทแล้วจะใช้งานยังไง คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องเข้าไปโหลดแอปเป๋าตังมาก่อน โดยคาดว่าเงินจะโอนเข้าแอปนี้ เมื่อมีเงินเข้าแล้วจะต้องใช้จ่ายผ่านแอปนี้ โดยทางรัฐจะจ่ายให้เราครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราต้องจ่ายเองนะจ๊ะ อย่างตัวอย่างถ้าเราซื้อสินค้า 200 บาท ให้ท่านสแกนชำระเงินผ่านแอปกระเป๋าตัง โดยทางรัฐจะออกให้เรา 100 บาท อีกส่วนหนึ่ง 100 บาทเราต้องออกเองนะคะ เราสามารถลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ โครงการนี้น่าจะเริ่มประมาณเดือนตุลา สิ้นสุดที่เดือนธันวานะคะ สามารถใช้ที่ไหนได้บ้าง สามารถใช้ที่เซเว่น ร้านสะดวกซื้อ ร้านธงฟ้า สวัสดิการของรัฐทุกสาขา และร้านที่ร่วมรายการนะคะ เราสามารถใช้จ่ายได้ต่อครั้งต่อวันได้เท่าไหร่ คาดว่าสามารถใช้จ่ายต่อวันได้ เริ่มต้นที่ 100 บาท แต่ไม่เกิน 250 บาทต่อวันค่ะ ได้รับเงิน 3,000 บาท เราสามารถซื้อเหล้าหรือบุหรี่ได้หรือไม่ ตอบได้เลยนะคะ ไม่สามารถซื้อได้ค่ะ สามารถซื้อแต่สินค้าที่เป็นอาหาร เครื่องดื่ม ของใช้ในครัวเรือนได้จ้า
ถ้าใครชอบคลิปนี้ที่บีนำเสนอนะคะ มีสาระประโยชน์หรือไม่นะคะ ยินดีรับคำติชมนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ